คราวนี้เรามาดูราศีกรกฎกันบ้างนะครับชาวราศีกรกฎในเดือนพฤษภาคม จะเป็นอย่างไรนะครับชาวราศีกรกฎคือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 22 มิถุนายนจนถึงวันที่ 22 กรกฎาคมนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างสำหรับช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ นะครับ ในช่วงพฤษภาคมนี้นะครับชาวราศีกรกฎอาจจะมีการเดินทางการไปนู่นมานี่บ่อยนะครับ พร้อมๆกับอาจจะมีเรื่องการโดดงานด้วยนะถ้าเผื่อว่าเป็นงานที่ตัวเองไม่ชอบไม่ถูกใจทำนองนี้นะครับ คราวนี้นะครับถ้าแยกเป็นเรื่องๆนะครับถ้าเป็นเรื่องงานตอนนี้ ชาวราศีพฤษภ ชาวราศีกรกฎนะครับมีสิทธิ์ที่จะเดินทางโยกย้ายนะครับหรืออยู่ไม่ค่อยติดที่เท่าไหร่ในช่วงจังหวะนี้นะครับแต่ในเท่าที่ดูจากดวงเนี่ยนะครับการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงานเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ตัวเองชอบมีความสุขแล้วก็ มีความก้าวหน้ารออยู่เพราะนั้นไม่น่ากังวลนะครับ ส่วนเรื่องของ การ ถ้าตัวเองเป็นเจ้าของธุรกิจช่วงนี้เป็นช่วงการเดินทางเพื่อไปติดต่อไปหา ธุรกิจใหม่ๆหรือว่าสินค้าใหม่ๆมาลงทุนนะครับก็เรียกว่าสามารถจะหาเงินหาทองได้สามารถที่จะมีสินค้าแปลกๆใหม่ๆนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ของคุณเนี่ยถือว่าการออกไปข้างนอกการเดินทางการติดต่อส่งผลดีในทุกๆด้านนะครับ คราวนี้ถ้าเป็นเรื่องของการเงิน ในช่วงจังหวะนี้นะครับเงินเนี่ยมันจะเรียกว่าไหลมาเทมาก็ได้แต่ว่ารายจ่ายจะเยอะในช่วงต้นเดือนนะครับต้นเดือนพฤษภาประมาณสัก กลางๆเดือนไปแล้วเนี่ยการเงินค่อยจะคล่องตัวและไปได้ดีนะครับ ชาวราศีกรกฎช่วงนี้นะครับอาจจะเสียเงินในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางนะครับแล้วก็รถลายานพาหนะนะครับรวมถึงพวกอุปกรณ์ โทรศัพท์พวกนี้นะครับอาจจะเสียเงินเสียทองเรื่องนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งชาวราศีกรกฎเนี่ยจะจับจ่ายใช้สอยแบบมือเติบมากๆอยากได้อะไรต้องซื้อนะเพราะนั้นก็ขอให้แบ่งสรรปันส่วนเงินตั้งแต่เนิ่นๆนะครับเพื่อจะได้ทำให้การใช้จ่ายไม่บานปลายเกินไปนะครับ คราวนี้มองในเรื่องของความรักบ้างนะครับช่วงจังหวะนี้ในเรื่องของความรักเนี่ยเป็นช่วงจังหวะที่จะมีปัญหานะครับชาวราศีกรกฎเองจะเป็นช่วงของคำว่าการออกจากคนหนึ่งเพื่อไปอยู่กับอีกคนหนึ่งนะครับซึ่งมันเป็นไปได้ทั้งเรื่องของคำว่าการเลิกจากกับแฟน การย้ายบ้านย้าย ที่ทำงานหรือทำให้ห่างจากคนรักอย่างเงี้ยได้ทั้งหมดนะครับแล้วก็ บางคนที่ยังไม่มีความรักเนี่ยอาจจะเจอคู่เนื่องจากการทำงานเนื่องจากการเดินทางนะครับ ก็ ต้องดูให้ดีเพราะช่วงนี้ความรักเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่ความหลงนะครับอาจจะทำให้เกิดการตัดสินใจที่ผิดพลาดเพราะนั้นขอให้รอบคอบให้มากๆนะครับ ชาวราศีกรกฎในช่วงนี้เรื่องของสุขภาพนะครับ จะมีสภาวะที่เป็นปัญหาในเรื่องของพวกเส้นเอ็นเส้นประสาทนะครับปวดเมื่อยเนื้อตัวต้องไปนวดไปกดจุดต้องไปแช่น้ำร้อนนะครับถึงจะดีขึ้นนะครับส่วน สุขภาพด้านอื่นก็จะหงุดหงิดง่ายจะขี้โมโหจะเจ้าอารมณ์นะครับก็ถ้าเป็นไปได้มีเวลาว่างก็ไปวัดปฏิบัติธรรมเจริญสติจะได้มี สติควบคุมเรื่องของอารมณ์ได้นะครับ คราวนี้ข้อแนะนำสำหรับชาวราศีกรกฎในช่วงจังหวะนี้ก็คืออันที่1นะครับ การออกไปสู่สังคมการออกไปสู่โลกภายนอกน่าจะทำให้มีโอกาสมีโชคเข้ามาแต่การควบคุม เรื่องของความรักความหลงของตัวเองนะครับอย่าเอาแต่ใจตัวเองมากนักเรื่องเหล่านี้จะทำให้ตัวเองมีโชคและปลอดภัยทั้งเรื่องของชีวิตครอบครัวการงานและการเงินครับผม